หลวงปู่พร้อมคณะสงฆ์รวมถึง มูลนิธิหลวงปู่น้อยญาณวโร ชมรมจิตอาสาศิษย์วัดป่าห้วยรินและศิษยานุศิษย์ ที่อยู่ใกล้และอยู่ไกลได้รวมตัวกัน สร้างตั้งเป็นกองบุญขึ้น เพื่ออุทิศบุญส่วนกุศลให้กับทหารกล้า ที่สละชีพเพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง หลวงปู่จะอ่านรายนามรายชื่อนะลูกนะ รายชื่อของทหารและพลเรือนที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะระหว่างไทยกัมพูชาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกแปด จนถึงวันนี้ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด อันนี้ก็วันที่สอง รายชื่อผู้ที่เสียชีวิตจากวันที่ ยี่สิบสี่ จนถึง สามสิบเอ็ด ก็มีรายชื่อ ดังนี้ หลวงปู่แผ่เมตตาไปที่ชายแดนนะ แผ่เมตตาไปถึงพลทหารทุกนายด้วย แผ่เมตตาไปถึงประชาชนผู้ที่เสียชีวิตด้วย สร้างเป็นทาง สะอาดสะอ้านขาวสะอาดบริสุทธิ์ด้วยทางบุญทางกุศล เพื่อต้องการให้วิญญาณทุกดวง ที่เสียชีวิต มารวมตัวกันอยู่ที่นี่รวมทั้งทหารด้วย ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องท้าวมหาพรหม ท้าวสักกเทวราชท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่ และเทวดาในหมู่โลกธาตุแสนโกจักรวาลรับทราบเทวดาที่อยู่กับองค์หลวงปู่ทุก ตนก็รับทราบด้วยนะลูกนะ วิญญาณก็มีหนึ่งพลทหารวรัญชิต ยวงสุวรรณเสียชีวิตวันที่ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองห้าหกแปด จสอทวัชชัย บุตรสภาเสียชีวิตวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกแปด จ ไอสอจิรายุสิงห์อ้นเสียชีวิตวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมหกแปด สี่สอนพดลบุญเลิศเสียชีวิตวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมหกแปด ห้า สอกฤษดาน้อยโคตรเสียชีวิตวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมหกแปด หก สทสราวุธนามสวัสดิ์เสียชีวิตวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกแปด เจ็ด สอ จิรายุทธ อินทุมานเสียชีวิตยี่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกแปด แปดพลทหาร นา นานพัฒน์โคตรสาขาเสียชีวิตวันที่ยี่สิบหกกคหกแปด เก้า สออมรินทร์ผาสุขเสียชีวิตวันที่ยี่สิบแปดกคหกแปด สิบพลทหาร ศิรวิทย์ พินโยสุขเสียชีวิตวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองห้าหกแปด สิบเอ็ด จ่าสิบเอกอโนไทยป้องแก้วเสียชีวิตวันที่ยี่สิบแปดกคหกแปด สิบสองจสอ ธีรยุทธศรีจุ้ยจ้ายสังกัดกองพันทหารราบที่สาม กรมทหาร ราบที่สามเสียชีวิตวันที่ยี่สิบแปดกค สองห้าหกแปด สิบสามจสอ อภิรมย์ทรงพุทธสังกัดกองพันทหารหารราบที่สามกรมทหาร กรมทหารราบที่แปดเสียชีวิตวันที่ยี่สิบแปดกค สองห้าหกแปด สิบสี่พลทหารธีรยุทธ กระจ่าง ทองสังกัดกองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สองกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่สิบสาม เสียชีวิตวันที่ยี่สิบแปดกคสองห้าหกแปด สิบห้าสทตพงพันดวงสังกัดกองพันกองพันทหารราบที่สาม กรมทหาร ราบที่สิบหกเสียชีวิตเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากค สองห้าหกแปดจากการปะทะที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี รายชื่อพลเรือนที่เสียชีวิต ลำดับที่สิบหก วิญญาณดวงที่สิบหกนะ <coughs> เด็กไอ้นางสาวรุ่งรัตน์ ประชัน อายุสี่สิบปี เด็กหญิงประทักษร ประชันอายุสิบสี่ปี เด็กชายพงพักประชันอายุแปดขวบเด็กชายกิตติศักดิ์คำวังอายุแปดขวบ วิญญาณนางสาวสาวิตรีอ่อนสวง รอ ทำไมเขียนอย่างนี้ นางสาวสาวิตรีอ่อนสวง สิบเก้าปี ไม่มีรออยู่ตรงนี้ นางอรุณรัตน์วันศรีอายุหกสิบสองปี นายสมศรีลากบุญอายุห้าสิบแปดปี อันนี้ เฝ้าบ้านดู ชปลเฝ้าบ้านอาสาเฝ้าบ้าน ที่เห็นนะเห็นภาพนั้นนี้ ทหารเอามาให้ดู ไส้ทะลัก โดนปืนใหญ่เขา ยิงใส่หมู่บ้าน บาดเจ็บหนึ่งหรือไงนี่แต่เจ้านี้ ตายคาที่ เพราะนั้นก็ภาพภาพที่ทหารเอามาเขาไม่ได้เบลอเหมือนที่เราดูในทีวีนะลูกนะ ดูในโทรศัพท์นี่เห็นของชัดเป็นของแท้ ที่ไส้นี่ทะลักโดนเข้าตรงนี้พอดี จะนั่งอยู่นะ เขาจะนั่งอยู่เพราะเรานั่งดูแลบ้านอยู่ เพราะว่ามีคนตรวจในบ้านดูแลขโมยเนี่ย อาสาอยู่ในนั้น สามคนสี่คนแต่ละหมู่บ้านเป็นจุดไป แล้วก็มีจุด ที่มีอะไรที่ไปดูที่ห่างๆหน่อยไม่ได้อยู่ก็คือ ที่เป็นปั๊มน้ำมัน อืมตอนนี้ก็จะปิดไว้แล้วก็มาออกมาข้างนอกเพราะกลัวว่าน้ำมันจะระเบิดหรือไงไม่ทราบนะ ในกลุ่มในเซเว่นในอะไรก็ปิดหมดถ้าเป็นปั๊มน้ำมันใหญ่ๆ แต่ถ้าห่างก็เปิดน้ำมันอยู่แต่ปิดเซเว่น ปิดเซเว่นแล้วร้านค้าทุกอย่างปิดน้ำมันพอเปิดพอคนที่จะได้เติมน้ำมันอยู่แต่ก็มีเป็นบางจุดที่บอกว่าห่างไกลจากรัศมีของปืนใหญ่ วิญญาณทุกดวงนะทหารทุกนาย และก็วิญญาณของ ประชาชนที่ได้เสียชีวิตดังที่หลวงปู่ได้เอ่ยได้นามได้ชื่อ เล็กคำแก้วดูวิญญาณทุกดวงด้วยหาที่พักที่อาศัยให้ด้วย วันนี้หลวงปู่น้อยญาณวโรวัดป่าห้วยรินพร้อมคณะสงฆ์ รวมถึงเราอุบาสกอุบาสิกา ทั้งอยู่ไกลอยู่ไกล ได้มาทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับทหารกล้าผู้สละชีพเพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชนผู้ที่เสียชีวิต รวมทั้งหมดยี่สิบสองดวงวิญญาณ ยี่สิบสองดวงวิญญาณที่หลวงปู่หลวงตาได้เอ่ยรายนามรายชื่อเมื่อตะกี้ก็รับทราบตามในนี้นะ ด้วยอำนาจพระรัตนตรัย ปกป้องประเทศชาติไทยอยู่ เพราะผืนแผ่นดินนี้ พระเจ้าตากสินมหาราช พร้อมทั้งนักรบผู้กล้าเอาเลือดทาแผ่นดิน เพื่อให้แผ่นดินนี้ บูชาพระพุทธเจ้า เป็นพุทธบูชา คือบูชาพระพุทธเจ้าเทนมาลา อย่างนั้นเลือดที่ทาแผ่นดินนี้เป็นเลือดของพระเจ้าตากสินและนักรบผู้กล้า หลวงปู่ก็หนึ่งในจำนวนนั้น เคยปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองมาหลายภพหลายชาติ ดังที่ฝันต้องเอาเลือดทาแผ่นดิน หยดเลือดลงในแผ่นดิน ตีฝ่าวงล้อม บุกโจมตี หัวเมืองต่างๆที่เป็นกบฏ เพื่อรวมหัวเมืองต่างๆให้เป็นประเทศชาติไทยด้วย หยดเลือดหรือเลือดเทลงในแผ่นดิน แผ่นดินอยู่จุดไหนที่ใด แล้วแต่พละกำลังที่จะไปถึง เลือดทุกหยดหยดลงแผ่นดินนั้น เหมือนกับเพซ่านไปหมดทุกจุด ถ้าจะพูดถึงนักรบ ตามกลิ่นนักรบตามกลิ่นรอยเลือด ถึงไหนถึงนั่น ก็เหมือนเราเทน้ำลงแผ่นดินมันก็จะซึมซับไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ จนหยุดถ้าน้ำมากก็สามารถขยาย ความกว้างไปได้กว้างถ้าน้ำนิดก็แคบๆเลือดนักรบเลือดของพระเจ้าตากสิน เลือดนักรบมีอยู่เท่าไหร่ล่ะลูกพี่นาเอานะ ที่เอาเลือดทาแผ่นดินหยดลงแผ่นดิน บริเวณแคบก็กว้างไปเรื่อยๆประเทศนั้นก็หลั่งเลือดลงไป ประเทศนี้ก็หลั่งเลือดลงไป เพื่อต้องการที่จะให้ ประเทศต่างๆรวมเป็นประเทศเดียวก็คือประเทศไทย คือหัวเมืองต่างๆนั่นแหละ ไปหลั่งเลือด ทาในหัวเมืองนั้น เทไอลงในแผ่นดินในหัวเมืองนั้นในหัวเมืองนี้ก็ลงไปในแผ่นดินนั้นๆ พี่นานะลูกนะเลือดของพระเจ้าตากสินเลือดนักรบครอบไปหมดแล้ว แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของเลือดนักรบเลือดพญาตาก เลือดอาดเลือดหานไม่ใช่เลือดที่ขาตาขาวนะลูกนะ เป็นพระก็ตามนี่นะเป็นวสุเจกาก็ตามพึงระลึกถึง พระเจ้าตากสิน และนักรบผู้ที่กู้ประเทศชาติบ้านเมืองจนขั้นถึงระดับจักรีวงศ์มาจนถึงปัจจุบัน เลือดยังสดสดร้อนร้อน ยังใหม่ๆอยู่นะลูกนะ ไม่ใช่ว่าเป็นเลือดเป็นของเก่า เลือดยังใหม่ๆทุกหยดของนักรบหลั่งเลือดทาแผ่นดินเข้ากันเป็นเลือดใหม่ทั้งหมดเลือดรักชาติรักศาสนารักสถาบัน แม้แต่หมามันก็ยังเป็นเลือดนักรบ มันยอมสละชีพเพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง จึงเลิศจึงประเสริฐจนประมาณไม่ได้ วิญญาณหมาเจ้าจ๋าก็ฟังด้วยนะ หลวงปู่เรียกให้วิญญาณของหมาเจ้าจ๋า นักรบผู้กล้ามาอยู่ที่วัดป่าห้วยดินร่วมกัน เราจะตั้งเป็นกองทัพธรรม กองทัพที่หยาบก็คือมนุษย์ กองทัพที่ละเอียดก็คือจิตวิญญาณเทวดา ตลอดพรหมโลก นาคคุดคนทัน ที่เป็นสัมมาทิฏฐิ นั่นก็คือกองทัพละเอียด เราจะสร้างกองทัพธรรมร่วมกัน ปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง ปกป้องพระพุทธศาสนาสถาบันร่วมกัน ขอให้วิญญาณทุกดวงที่หลวงปู่หลวงตา ได้เอ่ยรายนามรายชื่อสาธุการอนุโมทนาบุญ เมื่อมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์เมื่อมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิดขออนุโมทนาด้วยสาธุ จัดของลูก เข้าไปจัดของนั้น นายไพบูลย์สิงห์คำ ร่วมบุญ กับองค์หลวงปู่หนึ่งร้อยบาทโอนเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ ท้าวบุญชูศิษย์หลวงปู่พรหม ถวายปัจจัยสี่เท่ากับมูลค่าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทร่วมบุญกับหลวงปู่ด้วยโอนเข้าบัญชีขอมุทนาลูกสาธุ นายสิริเดชสุรเสนถวายปัจจัยสี่เท่ามูลค่าสามสิบบาทถวายสังฆทานแด่คณะสงฆ์วัดป่าห้วยดินขอผลบุญนี้จงถึงบิดามารดาญาติพี่น้องทั้งหมดเจ้ากรรมนายเวรสรรพสัตว์ทั้งหลายสัมภเวสีทั้งหลายเปรตยักษ์นาคคุดคนทันเทพเทวาทุกหมู่เหล่าขอมุทนาลูกสาธุลูก นายบรรจงจรุงการร่วมบุญกับองค์หลวงปู่สองร้อยบาทโดยบุญนี้อุทิศให้กับพ่อเขียดแม่ปิ่นจรุงกันและญาติของข้าพเจ้าขอมุทนาลูกสาธุ วิญญาณทุกดวงนะของทหารกล้านะ และวิญญาณทุกดวงของประชาชนที่เสียชีวิตที่หลวงปู่หลวงตาได้เอ่ยนามรายชื่อพร้อมทั้งเจ้าจ๋า หมาผู้ที่รักประเทศชาติบ้านเมืองด้วยนะลูกนะ วิญญาณหมาเจ้าจ๋ารับทราบด้วยรับบุญรับกุศลนะลูกมาร่วมตั้งกองทัพธรรมด้วยกันที่วัดป่าห้วยดินทหารกล้าที่สละชีพเพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองก็มารวมกันที่นี่นะ พร้อมทั้ง ประชาชนที่เสียชีวิตทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ลูกนะ มารวมตัวกันที่นี่ มีเสื้อผ้าทหารด้วย วิญญาณดวงเมื่อวานนี้นะ ตาใหญ่นะ ที่มาเยอะๆที่จะร่วมสู้ร่วมกัน ที่จะเป็นกองทัพธรรมสู้เพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองปกป้องพระศาสนาสถาบันร่วมกันนะที่มาเมื่อวานนี้ที่ว่าชื่อว่าใหญ่นะ มีผ้าชุดทหารให้ด้วย นั่นต้องการ จะมีอยู่กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้าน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 เดี๋ยวจะบอกว่าผ้า มีอยู่แค่นี้เลยไม่เป็นอย่างนั้น นี่คือเป็นของทิพย์ ปรารถนาปั๊บปุ๊บปั๊บสวมทันทีก็ดังที่หลวงปู่นั้นเห็นอยู่ที่ โน้นอยู่ที่ภูชีฟ้า ภูชีฟ้านั้น ผ้าไตรจีวรเพียงแต่เดียว พวก วิญญาณในภูชีฟ้าทั้งทหาร ที่ตายเกลื่อนทั้งคอมมิวนิสต์ในสมัยนั้นทั้งทหารทั้งประชาชนตายเกลื่อนในว่าในถนนนี่เรียงกันไป ไม่สามารถที่จะเดิน ข้ามไปได้เลยเพราะศพเกลื่อนถนน ผ้าจีวรเตเดียวเท่านั้นแหละ หลวงปู่มองชนิดที่บอกว่าไม่เห็นต้นไม้ไม่เห็นภูเขา ไม่เห็นท้องฟ้าเห็นแต่วิญญาณเต็ม ใส่เสื้อผ้าสีกักแก่นขนุนทั้งหมด เห็นไหมล่ะผ้าผืนเดียวเท่านั้นแหละ สามารถที่จะทรงอานุภาพจนประมาณไม่ได้อันนี้ผ้าไตรจีวรด้วย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดไตร ผ้าขาวอีกหนึ่ง สองสามสี่ห้าห้าพับ ชุดทหารด้วย และเครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของต่างๆเต็มดังที่ลูกเห็น เพื่อเป็นมหาทานอันยิ่งใหญ่ ส่ง ไปถึงจิตวิญญาณทุกดวงที่เป็นทหารกล้าและประชาชนที่เสียชีวิตดังที่ได้เอ่ยนามรายชื่อ หลวงปู่ต้องการให้วิญญาณทุกดวงทหารกล้าด้วย แล้วประชาชนที่เสียชีวิตมารวมกันที่นี่เพื่อตั้งเป็นกองทัพธรรม หลวงปู่จะสอนพวกเธอให้เป็นผู้กล้าผู้อาจผู้หาญ เมื่อหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่เราจะรวมตัวกันร่วมกัน ตั้งเป็นกองทัพธรรมที่ยิ่งใหญ่เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนา ปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองสถาบันต่อไปวิญญาณทุกดวงรับทราบนะพึงเต้ซองสาธุการอนุโมทนาบุญ เมื่อมีทุกข์ก็ขอให้พ้นจากทุกข์เมื่อมีสุขก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปเถิดขออนุโมทนาสาธุดังๆพร้อมกันลูก ทรงรับทราบนะหลวงปู่จะบังสกุล อิมังบังสกุระจีวรังอาสามิกังเมหังปาปูนาติอิมังบังสกุระจีวรังอาสามิกังเมหังปาปูนาติอิมังบังสกุระจีวรังอาสามิกังเมหังปาปูนาติอนิจจาวัฏสังขาราอุปาดาวะยดามิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังบูปสมโมสุโคอนิจจาวัฏสังขาราอุปาดาวะยดามิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโคอนิจจาวัฏสังขาราอุปาดาวะยดามิโนอุปชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโคสาธุดังๆลูก อืม อืม
ผมทหาร เอ็มครับ
อืม
เอาบุญแล้วสิได้กลับไปหน้ ที่คือเก่าครับมันบ่ทันได้แล้ว
อืมอ๋อไปที่นั่นก่อนมาลูก
เทิงแก๊สเทิงเอ็มหมด
อืม
กูได้ล่ะครับ
จะกลับไปก่อนเหรอ
สิกลับไปสู่หน้าที่ให้มันจบก่อนครับ
อืมเดี๋ยวค่อยมาใหม่เนาะ
ครับเอาบุญน้ำหลวงปู่แล้ว
อืม ก็สาธุลูกสาธุ
ครับครับ
สาธุสาธุสาธุลูกสาธุลูก
มาครับมาถวายเลยครับ ถวายแล้วกันเลยถวายมาเลย มาครับมา มาเร็ว
ให้เดินไปลูกเฮ้ย เอาไป พอผมไปนู่นนะ เย็ดอยู่อ่ะอยู่ พวกเสือพวกอะไรพวกนั้น ไปนอนลูกลงไปลงไปมันเยอะ ข้างในเราเต็มแล้วลูก อืม น้ำจากการสองอันก็พอ อืม อืม ลงข้างล่างเลยลูก น้ำมาสักหน่อยก็พอลูก เอาของเราลูกของพระลูก อืม